สูตรแซ่บใส่กะทิกระป๋องหน่อยนะครับพี่น้องแซ่บ ใส่ยานางเข้าไปโอ้ สุดยอดละบ้านเฮามีแต่ทำนี่ละ สุดยอดความนัวความแซ่บ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวกระทะดำพี่น้องโอ้ยจะมาเฮ็ดให้กินครับ พี่ แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กนี่ครับหาเก็บมา ใส่ยานางเรียบร้อยครับ นี่ เขาเรียกบ่าวกระทะดำ <laughs> ครับแกงขี้เหล็กใส่ ใส่หนังเค็มครับหนังเค็มพี่พี่ ซอยซอยซอยลงไปเลย สับลงไปโอ้มีดบ่เข้า ตอนนี้ไงเลย หยิบลงไป อันนี้เอาลงไปเลยครับ อืม สับสับ โอ้หยาบ อืม ไป นี่ นี่ครับ เอา หนังหมูหนัง ควายควายหนังวัว เก็บลงไป เอามือนี้บ่าวกระทะดำครับพี่น้องครับ ใส่กะทิครับ สูตรกะทิโอ้ อืม ตึ๊บลงไปครับ พุดา แบบบ้านๆเท่านี้ละ สูตรกะทิครับ พี่น้องตะไคร้โอเค ตะไคร่น้ำใส่ลงไปครับ หอม นี่ครับผักอีตู พริกตำลงไปเลยแซ่บหลาย ตะไคร้พี่น้อง บุ้ม หนังเค็มใส่ลงไป หอมครับ หอมต้นก็สับลงไป สับลงไปเลยนี่ หอม อืม บุ้มบ้อมปุ๊บเสียงแซ่บตัว พี่น้อง เขาเอื้อน แกงผักขี้เหล็กกะทิ หนังเค็มโอ้ย ปุ้มยอดยอด น้ำปลาร้าลงไป อูดอย่าเค็มหลายได้ผงชูรสผงนัวครับ อืด อู้ใส่หลาย คน อืม มือนี่บ่าวกระทะดำ <laughs> กระทะโบราณยักเทือ เขาเอื้อนบ่าวกระทะดำครับแกงผักขี้เหล็กใส่หนังเค็มใส่กะทิ สูตรแซ่บเลยนี่ เหลือบักพริกบานนี่ ซอยบักพริกใส่ครับ บักพริกก็จับจับจับใส่เลย ปุ๊บปุ๊บ ปุ่ม พริกหลายใส่เลย เมียบอกว่ามันจะบ่แซ่บว่าซั่นแซ่บคือเก่า <laughs> ปุ้ม เนี่ยแซ่บครับผักอีตู ครับแล้วครับ ใส่หลายๆผักอีตู ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับคน คนเลย ซิมบาดนี้ เมียบอกว่าจะใส่น้ำเยอะเด้อซิมก่อนแซ่บหลายแซ่บจิ้มจิ้ม แจ๋ววันนี้เชฟกระทะดำครับมาเฮ็ดให้ซิมฝีมือ ไปแกงผักขี้เหล็กใส่หนังเค็มใส่กะทิ สูตรเจ้าของเองครับแซ่บหลาย ฝากติดตามนะครับได้พี่น้องเด้อแซ่บ รสชาติสุดยอดครับไปแล้วครับ